ไม่เป็นไรเขามุดได้ ดีครับ ไปเลยเลยเลย
ไม่น่าพิการนะพี่เพราะเมื่อวานนี่หนูมาตอน7 โมงเช้ากระเป๋าวางไว้เนี่ย
เดี๋ยวดูหน้าก่อนใช่หรือเปล่า